Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายกับเอมค่ะ
เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่ฟ้าอากาศอึมครึมทีไร อารมณ์เราก็หม่นตามไปด้วยทุกทีเลย ยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยยิ่งตัวดีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยรู้สึกแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยค้นพบว่าสภาพอากาศ และก็แสงแดดเนี่ยมีผลต่ออารมณ์ของเราได้เหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะมาใน topic ทำไมฝนตกถึงทำให้รู้สึกเหงานะคะ เดี๋ยวเอ็มจะมาเล่าให้ฟังค่ะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับอิทธิพลของอุตุวิทยาที่มีผลต่อเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Acta Paedopsychiatrica นะคะ เขาได้ทำการศึกษากับนักศึกษาจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คน ในเมืองเบโซประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ พบว่าผู้ชายกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้หญิงกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีการตอบสนองในทางลบต่อสภาพอากาศนะคะ โดยจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอ่อนเพลียหงุดหงิด รวมถึงมีอารมณ์แปรปรวนเมื่อสภาพอากาศไม่เป็นใจค่ะ ซึ่งภาวะเหล่านี้เนี่ยเกิดจากสภาพอากาศที่อึมครึมนะคะ ไม่มีแสงแดด พอไม่มีแสงแดดเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายผลิตเซโรโทนินน้อยลงนั่นเองค่ะ ซึ่งสารเซโรโทนินที่น้อยลงเนี่ยมันส่งผลยังไง ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มีงานวิจัยพบว่าช่วงที่สภาพอากาศอึมครึมเนี่ยมีแนวโน้มรายงานเกี่ยวกับอาการของโรคซึมเศร้าในผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังพบว่าช่วงที่สภาพอากาศอึมครึมฝนตกเนี่ยส่งผลให้มีสถิติการ complain ร้านอาหารเพิ่มมากขึ้นด้วย กลับมาที่สารเซโรโทนินค่ะ สำหรับคนที่คุ้นเคยกับปัญหาสุขภาพจิตอยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้ยินเคยรู้จักกับสารตัวนี้กันมาบ้างนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญต่อระบบประสาท ถ้าเกิดว่าระดับเซโรโทนินในร่างกายมีความสมดุลเนี่ยก็จะช่วยปรับความรู้สึกแล้วก็ปรับอารมณ์ไปในเชิงบวกค่ะ อย่างเช่นทำให้มีความสุข สงบใจเย็น มีความคงที่ของอารมณ์นะคะ ไม่หวั่นไหวง่าย ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเซโรโทนินในร่างกายต่ำกว่าปกติเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอารมณ์ขุ่นมัว เศร้าง่าย อ่อนไหว ไม่มีสมาธินะคะ ซึ่งถ้าเราปล่อยให้สารเซโรโทนินในร่างกายมีระดับที่ต่ำเป็นเวลานานๆเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้า โรคเครียด โรควิตกกังวล โรคสมาธิสั้น รวมถึงโรคโฟเบียต่างๆเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเกิด feel เหงา feel เศร้าขึ้นมาในวันที่ฟ้าอึมครึมเนี่ยควรจัดการกับมันยังไงดี คำตอบก็คือเราต้องหิวแสงค่ะ คำแนะนำจากคริสตินเบเรตค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกจากรัฐวอชิงตันนะคะ เธอแนะนำว่าการที่เราไปอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอเนี่ยจะเป็นการที่เราช่วยเพิ่มสารเซโรโทนินในร่างกายได้ค่ะ ซึ่งแสงสว่างในที่นี้รวมไปถึงแสงสว่างที่มาจากหลอดไฟที่เป็น light box ด้วยนะคะ จะเป็นโคมไฟแบบที่เลียนแบบแสงของพระอาทิตย์ มีความสว่างอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ลักซ์ค่ะ และถึงแม้ว่าข้างนอกจะเมฆอึมครึมนะคะ แต่ยังไงก็แนะนำว่าควรจะออกไปเดินเล่นนอกบ้านสักหน่อยค่ะ เพราะถึงแม้ว่าเมฆจะเยอะจนมองไม่เห็นพระอาทิตย์เนี่ย แต่ยังไงก็ยังมี ยู วี ให้ร่างกายของเราได้อยู่ค่ะ อย่างฟ้าที่ปลอดโปร่งปกติที่ไม่มีเมฆเลยเนี่ย ยู วี Index จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นฟ้าที่มีเมฆครึ้มปกคลุมเนี่ย ยู วี Index ก็จะยังอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฉะนั้นการออกไปเดินเล่นนอกบ้านจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่แนะนำนะคะ หรือถ้าวันไหนฝนตกแล้วก็ไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านเนี่ย อย่าลืมหาความสุขให้ตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเปิดเพลงในบ้าน เล่นเกมสนุกๆ หรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายในบ้านเบาๆเนี่ย ก็เป็นการเพิ่มเอนโดรฟินให้กับร่างกายของเราได้เหมือนกัน ซึ่งเอนโดรฟินก็คือสารแห่งความสุขนั่นเองค่ะ อีก part ที่สำคัญสุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือการนอนนั่นเองค่ะ นักจิตวิทยาแนะนำว่าควรเข้านอนให้เป็นเวลานะคะ ไม่ว่าสภาพอากาศภายนอกจะมืดหรือสว่างก็ตามค่ะ เพราะว่าชั่วโมงการนอนที่เพียงพอเนี่ยจะช่วยให้อารมณ์ของเราสดใสขึ้นในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจนั่นเองค่ะ สรุปก็คือฝนตกเนี่ยทำให้คนเหงาได้จริงๆนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศแล้วก็แสงแดดเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็สารในสมองของเราด้วยนั่นเองค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เหงาอยู่ในบ้านในวันที่ฝนตกเนี่ยก็อย่าลืมออกไปหาอะไรทำนิดหน่อยหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยออกไปเดินเล่นสักหน่อยก็ยังดีนะคะ เพื่อให้สารเอนโดรฟินหลั่งแล้วก็ร่างกายผลิตเซโรโทนินเพิ่มมากขึ้นด้วย สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตาม Healthy Digest ได้ทาง YouTube Channel ของ Health Addict Spotify Apple Podcast และ Google Podcast ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ